ครับ บันทึก ดองผักส้มเสี้ยน ครั้งแรกของย่าจิต ที่ดองผักส้มเสี้ยน ลองดูนะครับ ดองผักส้มเสี้ยน วันที่ 12 มิถุนา 2566 โดยฝีมือย่าจิตครับ ผลงานจะออกมาไง คอยติดตามดู อีก3 วัน 7 วัน จะได้กินหรือจะได้ทิ้งลองดูนะครับ ครั้งแรก ครั้งแรก อาจจะอร่อยสุดๆ ก็ใครจะไปรู้ครับ ครั้งแรก อาจจะดีที่สุดก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ บันทึกไว้นะครับ ดองผักส้มเสี้ยน ฝีมือย่าจิตเขาครับ